กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยทีเดียวสำหรับกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งมีการนำคลิปของแอ๊ดคาราบาวหรือว่ายืนยงโอภากุลนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังที่กำลังซัดเดือดผู้ว่าสุพรรณบุรีกลางเวทีโดยระบุว่าโดนสั่งไม่ให้คาราบาวเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองสุพรรณโดยมีการบอกว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใครและก็มีการเรียกขึ้นมาเคลียร์กลางเวที
รู้ไหมว่ากูเป็นใครเกิดที่นี่ ที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ไม่ให้มาเล่นในจังหวัดสุพรรณ คนกาญจนบุรีเขายังให้กูไปเล่นเมืองกาญเลย กลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ ไอ้เราต้องคิดเหรอเอาแค่มึงรอดแล้วไม่ได้คิดเหรอว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ดูคาราบาวอ่ะไอ้เขาไม่ได้ดูคาราบาวอ่ะ ไอ้คิดว่ามีอำนาจเหรอมึงผู้ว่ามีอำนาจเหรอ ไม่ได้เป็นผู้ว่าเป็นแค่แอ๊ดคาราบาว ไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นแต่พูดความจริงแล้วเสนอความจริงแล้วกูทำเพื่อชาติบ้านเมืองแบบจริงๆไม่ได้เป็นข้าราชการแบบพวก ที่เลี้ยงก็ เพื่อให้ได้ตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่ง เลี้ยงก็ไปเรื่อยรักษาตำแหน่ง ไอ้เด็กเมื่อวันซืน ไอ้กูเล่นไม่ได้แล้วมันโมโห
ต่อมาก็มีอีกรายโพสต์คลิปที่ทางด้านของแอ๊ดคาราบาวใจเย็นลงแล้วพร้อมกับเผยว่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดผู้ว่าสุพรรณแค่สอนให้รู้ว่าอย่าลุแก่อำนาจงานนี้ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แน่ชัดว่าศึกวิวาทะที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเพราะอะไรกันแน่แต่ก่อนที่จะมีประเด็นดังกล่าวได้มี TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปที่แอ๊ดคาราบาวร้องเพลงหลวงพ่อคูณแต่มีการแปลงเนื้อเพลงของตัวเองท่อนหนึ่งซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าน่าจะเป็นต้นเหตุของศึกวิวาทะครั้งนี้
เข้ามาพวกรัฐมนตรีนายกตัวดีกูจะให้พอ ไปนั่งอยู่ในสภาเพื่อให้เขาด่าละจงพึงสังวรแหวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเขาเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ